วันนี้แม่พาเด็กๆมากินข้าวนอกบ้านนะคะ ถุงทองไม่กินเหรอลูก ขาดใครนี่ขาดใครขาดทองทิว ทองทิวชมวิวอยู่ ทองทิวยังไม่มากิน วันนี้พาเด็กๆเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ กินข้าวนอกบ้านอร่อยไหมลูกฮะ เด็กๆกินข้าวนอกบ้าน เมื่อวานพ่อทำหลังคาใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แต่เท่านี้ก็น่าจะกันเด็กๆได้ไม่ให้ออกได้แล้วเนาะ แต่ก็ยังมีบางจุดที่แม่มองเห็นว่ามันยังล่อแหลมอยู่ก็เดี๋ยวให้พ่อ ทำเพิ่มเติมอีกทีนึง หน่อยแม่ก็จะได้ปล่อยเด็กๆอย่างสบายใจ ถุงทองกับทองทิวชมวิวไม่ลงมากินอาหารเลย ลงมากินข้าวสิลูกมา มาเร็ว พอละลงมากินข้าวเนี่ย เนี่ยดูสิ ดูสิน้องๆกินกันเนี่ย ทองสุกกิน ทุกจานเลย ทองสุกกินทุกจานเลยเป็นเด็กที่กินเก่งมาก ลงมากินสิลูกมา มาทองทิวลงมากินมา เร็วๆ กินด้วยกันนะลูกนะจะได้อร่อยพี่น้องกินด้วยกันนะลูกนะ ตอนนี้ทองสร้อยก็เข้าเฟรมแล้วนะคะ เข้ารวมกลุ่มแล้ว แต่ก็ยังตื่นๆกลัวๆอยู่ค่ะ แต่น้องก็ยังกล้ามากินข้าวกินอะไรพร้อมกันได้ แล้วก็อยากเล่นเล่นด้วยกัน วันนี้แม่เอาของเล่นพาน้องๆออกมาเล่นข้างนอกนะคะ ถุงทองกินไผ่อะลูกถุงทองกินไผ่ ถุงทองกินไผ่ กินไผ่บำบัดลูกกินไผ่กินหญ้าบำบัดนะ ทองเอกจะชอบมาเก็บทีหลัง เอ้ยไม่ใช่ทองทิว ทองทิวมาเก็บทีหลังเลย สามคนนี้กินเก่ง กินใหญ่เลย ฟื้นตัวกินเก่ง หนูหายป่วยแล้วหนูกินเก่งอะลูก กินเยอะๆ จะได้หายป่วยไวๆนะลูกนะ นี่ลูก ทางนี้ก็มี ทางนี้ก็มี อันนี้ลูกมา อ่ะ นี่มา ถุงทองกินไผ่